ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มพามาดูโกดังนะครับผม เป็นโกดังเก็บรถยนต์ของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม ตอนนี้รถยนต์กำลังทยอยเข้ามานะครับผม คุณลูกค้ามองหาตัว ดีแม็ก ปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ครับผม ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้ครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจครับผมอยากให้ add ไลน์ไว้นะครับผม เพราะว่ารถทยอยเข้า ปลายเดือนนี้เยอะนะครับผมคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้ามองหาตัว Prerunner อยู่ครับผม Prerunner ตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาผมเปิดอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ครับ add ไลน์ไว้นะครับผมรถรุ่นนี้กำลังจะทยอยเข้ามาเยอะอยู่นะครับผม หรือว่าจะเป็น Toyota Corolla Altis นะครับผม รถยนต์เครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบแปด นะครับผม รถจะทยอยเข้ามาเป็นร้อยครับผมคุณลูกค้า อันนี้ผมมาไลฟ์ตัวอย่างสักคันนะครับผมเผื่อคุณลูกค้าสนใจ add ไลน์ไว้นะครับผม เดี๋ยวผมมีเลขไมล์สวยๆ เดี๋ยวผมส่งให้ลูกค้าก่อนเลยครับผมตัวนี้ ปี สองพันสิบแปด นะครับผมตัวนี้จะทยอยเข้ามาเยอะนะครับผมคุณลูกค้า add ไลน์ผมไว้ก่อนนะครับผม หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ครับผม รถจะทยอยเข้ามาเป็นร้อยนะครับผมคุณลูกค้า สอบถามหรือว่า add ไลน์ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีรถเข้ามาสวยๆ เดี๋ยวผม ส่งให้ทีละคันเลยครับผม ตัวนี้ก็รถสวยนะครับผมรถยนต์ปี สองพันสิบห้า ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับ สำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ